มีมีชี้ช่องรวยวันนี้เราอยู่กับคุณมีหนึ่งตัวแล้วก็เอ้ยเราอยู่กับ <laughs> mheeMEE ชี้ช่องรวยวันนี้เราอยู่กับ mheemeesim นะหนึ่งคนแล้วก็น้องหมาอีกหนึ่งตัวน้องหมาตัวนี้เราตั้งใจมากเลยนะทำให้เป็นพันธุ์ไซบีเรียนและตั้งชื่อว่าเจ้าไมซิเอ ใช่ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาหากินกับสัตว์เลี้ยงอีกแล้วครับท่านแต่เราจะไม่มากับหมาตัวเดียวนะคะลงมาเพิ่มซิมด้านล่างตรงนี้เลือกอุ้งน้องแล้วก็ขอเติมหมาลงไปอีกค่ะโดยหมาตัวที่2เนี่ยจะทำการสุ่ม2ทีได้พันธุ์ Golden Retriever นะคะแล้วก็เราจะเลือกนิสัยของเขาเนี่ยอยากจะให้เป็นนิสัยที่ไม่ได้ทำลายบ้านอะไรมากเพราะว่าเราจะมาหาเงินกับเขา2ตัวคิดว่าอาจจะปิดจบซีรีส์นี้ช้าเราจะทำการเพิ่มน้องหมาตัวที่3นะคะแล้วก็ทำการสุ่มน้อง3ทีดูสิว่าจะได้น้องสายพันธุ์ Mixed Breed เดี่ยวนะตาเล่ <laughs> เจ้า Golden Retriever เนี่ยเราจะสุ่มชื่อไปเลยนะคะ <laughs> ชื่อเป็ด <laughs> ดักกี้ส่วนพันธุ์ผสมเนี่ยเราจะชื่อ Dog ดักกี้กับ Dog ไมซิและหมีมี <laughs> ไปค่ะครอบครัวหญิง1หมา3คราวที่แล้วที่เพาะพันธุ์น้องแมวขายนะคะเราลงไปตรง Sable Square ตรงนู้นเนาะวันนี้เราก็ยังอยู่ใน map Brindleton Bay ที่มากับภาคเสริม Cats and Dogs แต่วันนี้เราจะมาลงในย่าน Cavalier Cove และเมื่อเรามาถึงแล้วนะคะกด Shift Ctrl C เปิดช่องใส่สูตรพิมพ์สูตร Testing Sheets True ตามด้วยสูตร Money เว้นวรรค Zero วันนี้เราจะไม่ได้มาเพาะมะหมาขายกันแล้วนะคะคุณผู้ชมสิ่งที่มากับภาคเสริม Cats and Dog อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ค่ะ Dr. Budget Bandage Medicine Crafting และเพื่อให้ซีรีส์นี้ไม่ได้ดำเนินช้าเกินไปเนาะเอาเป็นว่าเราจะเอาเงินให้คุณ mheemeesim 650 เพื่อที่จะซื้อเครื่องผลิตยาตัวนี้ให้กับมะหมาของพวกเราได้เอามาวางไว้ก่อนเลยค่ะ650 เราอยากทำล็อตเนี้ยให้เป็นล็อต Tiny Home ด้วยค่ะเพราะว่าแพ็ค Tiny Living หรือว่าการทำ Tiny Home มันจะทำให้เราได้ perk ต่างๆนานาแบบเยอะมากๆ Tiny Home มาปรับด้านบนตรงนี้นะคะ Lot Type เนี่ยเลือกเป็น Tiny Home Residential เราใช้ไป9 tiles จาก32เพราะฉะนั้นล็อตของเราจะอยู่ใน tier ที่1ซึ่งมีคุณประโยชน์มากมายหลายอย่างในขณะที่ซิมเราอยู่ในพื้นที่ของล็อต Tiny เนี่ยคุณผู้ชมดู skill บนหัวสิคะมันจะขึ้นปรุดปรูดปรุดปรูดแบบนี้เลย Welcome Wagon มาเหรออ่ะเดี๋ยวให้ mheemeesim เขาขุดนะแล้วให้ไปรับแขกบ้านแขกเมืองแต่ชีเดินไม่ทันนะคะแขกบ้านแขกเมืองเกลียดขี้หน้าแล้วกลับไปแล้วโอ้โหโซนละแวกบ้านตรงเนี้ยคุณผู้ชมมันต้องดูดีๆนะเพราะว่ามันจะกลืนไปกับผืนทรายเอ้าตัวเกมเขาก็วางของลอยแบบนี้เหรอ <laughs> อุ้ยเราสามารถส่งมะหมาของเรามาคุยอันนี้ได้แต่เราจะต้องมี Pet Training Skill Level 3 น่าสนใจแต่วันนี้เราจะไม่ได้ส่งหมาอะไรไปคุยอะไรอย่างนี้นะคะเราขอหาเงินตั้งต้นก่อนเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันทีเดียวว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรจริงๆเขาก็น่าจะเห็นจากภาพปกกันหมดแล้วอะเนาะคุณผู้ชมหน้าตาคุ้นๆโลซี่นี่ว่าโลซี่ โรซี่ที่มาอยู่บ้านเราคราวที่แล้วอะmheemeeร้อนหรอเปลี่ยนชุดก่อนเร็วในเรามาดูในกระเป๋าmheemeesim ซิว่าเขาไปขุดอะไรมาได้บ้าง ทั้งหมดในกระเป๋าตรงนี้จะขายได้เงินมา 587 เหรียญเข้ามาในโหมดสร้างเลยนะคะ ลูกๆของเราจะต้องมีที่กินก่อนจานข้าวน้องหมา คนละอันนะลูกเลี้ยง 3 ตัว สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ bathtub ค่ะ เอาไว้อาบน้ำน้อง เราจะเอามาวางๆไปก่อนนะคะ คุณผู้ชม แล้วเราก็จะซื้อที่นอนให้พวกมะหมาอันเนี้ยอีกหนึ่งอัน แต่ทีนี้เราไม่อยากให้ลูกของเรานอนนอกบ้านค่ะ เราอยากให้ลูกของเรานอนด้านในบ้าน เหลือเงินอยู่ 102 เหรียญ เราจะเก็บเป็นทุนนะคะ อย่างแรกเลย คือเติมอาหารเพราะมะหมาของเราเริ่มหิวกันแล้วค่ะ มาเติมอาหารไว้ 3 หลุมเลยแล้วมากินกันเองนะลูก ทีนี้ตัดภาพมาที่mheemeesim นะคะ กับเจ้าเครื่อง craft ยาตัวนี้ เราจะมา craft ยากัน ยาตัวแรกเนี่ยมันล็อกมาอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเรายังไม่มีเลเวลอะไรเลย เราสามารถ craft ยาได้ตัวเดียวเท่านั้น ซึ่งยาตัวนี้จะทำให้สัตว์เลี้ยงของเราหายเครียด พอเรา craft ยาเสร็จปุ๊บ เราจะได้ skill เพิ่มขึ้นมา1 skill นั่นก็คือ skill veterinarian พอเรามี skill แล้วปุ๊บ มากดที่เครื่องนี้จะมีการทำ do lab work ให้mheemeesim เพิ่ม skill ไปเรื่อยๆเลย ในส่วนของเราอะเหรอ เราก็มานั่งดูมะหมาเล่นกัน 3 ตัวคุณผู้ชม น่ารักมาก คือที่เราเอาคอนเทนต์เนี้ยมาแซงทุกคอนเทนต์เลย เพราะว่าในคลิปที่เราเพาะพันธุ์แมวใช่ปะว้ายหมาอยากฉี่ต้องไปสอนเขานะคะ ask to go potty นะคะสองตัวเลยอะพูดอะไรไม่เคยจบจริงๆ ในคลิปที่แล้วอะมีคุณผู้ชมบอกว่าอยากได้ภาคมะหมาบ้าง อยากแบบว่าเห็นทาสหมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย เรานะคะ ก็เลยคิดว่าเอองั้นเราทำคอนเทนต์นี้ดีกว่า ซึ่งคอนเทนต์นี้จะเป็นคอนเทนต์สุ่มอึหมามาขายอย่างเช่น ตัวนี้ได้อึก้อนใหญ่ขายได้1เหรียญเห็นปะดูดีๆเลยนะอึหมาพวกนี้เก็บใส่กระเป๋าและเอามาขายให้หมดนะคะ ขายอึหมากินหนูอยากเล่นของเล่นเหรอลูกลูกบอลลูกละ5เหรียญอะงั้นเดี๋ยวซื้อลูกบอลวางไว้ให้น้องตัวอะไรก็ไม่รู้อะซื้อวางไว้ให้3ตัวมาเล่นกันเองนะลูกอีกอึหนึ่งได้อีก1เหรียญแล้วเราก็จะไปดู lab work ต่อค่ะ หน้าที่ของเราคือจะต้องเสริมสร้าง skill veterinarian ส่วนเราที่นั่งอยู่หน้าจอ เราก็จะมาดูมะหมา น่ารักmheemeesim เขาปวดฉี่ค่ะคุณผู้ชม เราจะให้mheemeesim เนี่ยเดินทางมาที่ vet clinic จะให้เขาเดินทางมาคนเดียวนะคะ เพราะว่าดูแลหมาคงไม่ไหว แล้วก็กลัวหมาจะมาติดเห็บจากหมาตัวอื่นที่โรงพยาบาลสัตว์ด้วย พอเรามาถึงโรงพยาบาลสัตว์แล้วไปเข้าห้องน้ำคนก่อนอ่ะเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วใช่ไหม ในโรงพยาบาลสัตว์เขาจะมีตู้ขายยาสัตว์พวกนี้ค่ะ เรามาทำทางลัดให้ดูกันก่อนเลยนะคะ ตัวอย่างมากดซื้อที่ตู้ขายยาอันนี้ แล้วเราจะหาอันที่เป็นสุ่มอึน้องค่ะ นี่แหละไอยาตัวเนี้ยแหละ ที่เราอยากจะ craft ขึ้นมาเอง และไหนๆก็มาอยู่ใน map นี้แล้วเนาะเราก็เลยให้mheemeesim นะคะทำการขุดทุกอย่างที่จะขุดได้เลย เพื่อที่ว่าเราจะได้มีเงินมาต่อชีวิตให้ลูกๆของเรา เพราะว่าน้องหมาเนี่ยเขาเป็นสัตว์ใหญ่แล้วเขาก็อาจจะต้องใช้พื้นที่เยอะนิดนึงนะคะ กลับมาก็มาเล่นกับลูกก่อนโชคดีนะ ที่เรามีที่อาบน้ำให้หมา หมาตัวนี้ <laughs> ประเดิมการอาบน้ำไปก่อนเลยค่ะ <laughs> หมาตัวนี้ตัวใหญ่จัง ทีนี้พอเรามีเลเวลเกี่ยวกับการรักษาสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นนะคะ พอเรามากดที่โต๊ะตัวเนี้ยเราสามารถ craft treats ได้ค่ะ เราสามารถทำ cooler da liquid nitrogen nutrition bar ให้น้องหมาเรากินก็ได้ จะทำให้ลดอุณหภูมิในตัวน้องหมาเรา หรือเราสามารถ craft swamp water taffy จะเป็นขนมขบเคี้ยวให้น้องหมา ซึ่งอาจจะมีผลกระทบข้างเคียงอะไรต่อมา ไม่รู้เป็นผลกระทบอะไรแต่ 15 เหรียญเราขอลงทุนหน่อยนะคะ อันนี้น่าจะปรุงเสร็จแล้วนะคะ เราลองมาให้น้องหมากันดูไหมเสียดายเนอะเราทำแล้วกินเองไม่ได้เอาหมาหลับกันหมดเลย ไม่ซิไม่ซิมานี่สิลูก กินขนมนี่นะ แม่ปรุงให้หนูเลยลูกไม่ซิลองดูซิอร่อยไหมลูกแล้วหนูจะรู้สึกยังไงอะเป็นไงลูกว้ายพอกินแล้ว น้องป่วย <laughs> ไม่มีทำอะไรให้หมากินน่ะลองถามน้องก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นหนูเป็นอะไรล่ะลูก ไม่ซิป่วยมากควรจะต้องไปคลินิกรักษาสัตว์โอ้ยไม่ซิแล้วไม่ซิก็โอออกมาค่ะคุณผู้ชมมิมีต้องพาไปเดี๋ยวนี้เลยมิมิไปซื้อยาแก้หวัดหมาเลย เราจะไม่รับการตรวจรักษาอะไรทั้งนั้น เพราะว่ามัน bug นะคะ เราจะซื้อตัวนี้ค่ะ Wellness Treat 50 เหรียญ เราขอซื้อติดกระเป๋าไปสัก 5 อันก็แล้วกัน เพราะ 5 อันก็ 250 แล้วนะ เอาไปให้มาหมาเรากินอะไม่ซิหนูกินนี่ลูก โอ้ยน้ำลายยืดไปหมดแล้ว กินอันนี้แล้วหนูจะหายในบัดดลเลยลูกอะกินไปนะ พอกินปุ๊บก็คือหมามีความสุขเลยค่ะ คือตอนนี้ซิมเราทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะคุณผู้ชม และคิดว่าเงินที่เราไปขุดมาเนี่ยอาจจะต้องให้หมีมีมีอะไรกินอะเพราะว่าไม่งั้นเขาจะรีวิวต่อไปให้ทุกคนดูไม่ได้นะคะ ว่าเราจะหาเงินจากน้องเนี่ยได้อย่างไรอะหมีมีกินก่อนเลือกที่จะเล่นกับหมาท้องก็หิว แต่ตัวเองก็จะเล่นกับหมาโอ้ยหมาป่วยอีกแล้วอ่ะเนี่ยน้องบอกน้องป่วยจริงว่ะคุณผู้ชม ไม่เป็นไรดีนะที่ซื้อ treat น้องมาไว้อะ give wet treat เลยค่ะ wellness treat คือถ้าเรา craft ได้เมื่อไหร่อะมันจะลดต้นทุนลงไปเยอะเลย ตอนนี้หนูกิน treat อะไรพวกนี้ไปก่อนนะลูกลำบากลำบนมากงั้นเอาเงินมาซื้อพุ่มให้หมีมีซิมนะคะ เขาจะได้มีที่นอนนะคะ และจะได้รีวิวต่อได้ น้อง น้องไม่เล่นอ้วกสิลูก <gasps> โชคดีมากที่มีหูฟังฟรีส่งมาได้เงินอีก 221 คุณผู้ชมคะ ในการรีวิวอันนี้ เราคิดว่าเงินที่ขุดมาเนี่ยอาจจะต้องช่วยหมีมีซิมด้วยแล้ว และเราเชื่อมากว่าถ้าเราหาอึทองคำจากมะหมาของเราทั้ง 3 ตัวได้ เราจะรวยเลยค่ะ เราจะรวยแบบลืมจนกันไปเลยนะคะ แต่ตอนนี้อาจจะต้องเอาเงินเนี่ยมาช่วยหมีมีซิมก่อนเลเวล3แล้วไหนลองหยุดทำทุกสิ่งทุกอย่างสิแล้วเรามากด craft นะคะ treat โอ้ยก็ยังไม่ได้นะเลเวล3เราไม่อยากลงทุนแล้วว่าคุณผู้ชมไม่งั้นนะเดี๋ยวหมาป่วยอีกอะทำไปขอดูซิว่าเลเวล4จะทำได้ไหมอุ้ยน้องหาของขวัญมาให้อีกแล้วอะเอามาวางไว้ให้ตรงหน้าเลย ดูซิว่าจะได้อะไรมีอีกก้อนหนึ่งว้ายได้ของเล่นน้องเหรอ ขออนุญาตขายไปนะ ได้อีก6เหรียญมีมีไม่ไหวจะเคลียร์แล้วหรือ งั้นเราว่ามีมีต้องการที่นอนแบบที่ดีกว่าพุ่มอะเต็นท์ราคา 420 แพงเกินไปค่ะ อาจจะได้แค่ถุงนอน ถุงนอนเขาจะมากับภาค Horse Ranch กับ Growing Together เนอะงั้นเอาอย่างนี้ ซื้ออันที่ถูกที่สุด 140 เรายังลงทุนอะไรมากกว่านี้ไม่ได้จริงๆ เงินติดไฟยังไม่กล้าใส่เลยค่ะอา mheeMEE นอนลงไปก่อนจะได้ ultra speed ได้ด้วย การมีถุงนอนทำให้ซิมของเรานอนได้หลับเต็มตื่นมากยิ่งขึ้น น้องๆหาของขวัญมาให้อีกแล้ว เปิดดูซิหาตุ๊กตาเป็ดมาเหรอ 90 เหรียญทำดีมากลูก mheeMEE เมื่อไหร่แกจะเลเวล3เลเวล4สักทีเนี่ยเลเวล4แล้วค่ะ เรามาเช็คกันเลยว่าเราจะทำ treat อะไรได้ เรา craft the stinkinator ได้ ไม่ recommend ให้อาหารแก่แมวหรือหมาของคุณนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้แมวและหมาของคุณเหม็น และโลกทั้งใบของคุณก็จะเหม็น แล้วจะให้เรา craft ทำเพื่ออะไปเติมอาหารหมา แล้วก็มาแกะของขวัญที่มาหมาให้ นั่นตัวนั้นปวดฉี่ฉี่เป็นแล้วใช่ไหมลูกเออ เอาหนู หนูตัวเน่ามาอีกแล้วเหรอ วันวันหนึ่งนะ อาบน้ำหมาเราว่าเราเอาหมามาเยอะเกินไปว่ะคุณผู้ชม <laughs> จริงๆ น่าจะเริ่มแบบ1ซิมกับหมา1ตัวอะไรเงี้ย แต่นี่โลภไง เพราะตอนนั้นเราเคยเล่น Not So Berry Legacy Challenge นะคะ ตอนชาวเดอร์เราพยายามจะหาอึทองคำกับหมาเหมือนกัน แต่ก็หาไม่เจอ เอาแล้วทำไมน้องไม่ให้เราอาบน้ำล่ะ ไม่สิมานี่ลูก ค่าสังคมค่าความสนุกเราลดนี่ไม่เป็นไรเลยนะคะ เพราะเล่นกับหมาปุ๊บ มันจะเติมเต็มหลอดค่าความสนุกให้ซิมของเราทันทีเลย ขายขนนกที่น้องหามาให้เพิ่มนะคะ ได้อีก 155 เหรียญ แต่คือบ้านเราตอนนี้ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วค่ะทุกคน อาจจะต้องซื้อถังขยะมาก่อนเลย เลเวล 5 แล้วไหนขอดูซิว่าทำ treat อะไรได้ เราสามารถ craft wellness treat ได้ในราคา 15 เหรียญเท่านั้น wellness treat ก็คือยาที่เราจะให้มาหมามาแมวของเรากิน แล้วเขาจะหายจากอาการป่วยทันทีเลยค่ะ ถูกกว่าไปซื้อที่ร้านอีกนะ เพราะซื้อที่ร้านตั้ง 50 เหรียญอะวันวันหนึ่งของ mheemeesim ก็คือไม่ได้หรอกสุ่มองสุ่มอึอะไรอาบน้ำหมา และไม่ใช่หมาตัวเดียวนะ หมาตัวที่สองก็สกปรกด้วยค่ะ ไม่ใช่หมาสี่เท้าสกปรกนะคะ หมาสองเท้าตรงนี้ก็สกปรก <laughs> ทำความสะอาดโอกหมาที่พื้นสักหน่อย แล้วก็อาบน้ำเจ้าหมีใส่อีกทีหนึ่งผัวยัง skill ไม่ทันขึ้นหรอก เจ้า dog ต้องมาอาบน้ำอีกแล้วเหรอเนี่ย ฉันจะได้รีวิวไหมเนี่ยการหาอึหมาเนี่ย แล้วหมาบ้านเราก็คือกินข้าวกันโหดมากเลยนะคุณผู้ชม นี่ต้องมาเติมอาหารให้อีกแล้ว แล้วเห็นไหมมาคุ้ยขยะอีก โอ้โห เน่าไม่ไหว ในเลเวล 6 เราสามารถทำ treat ที่ลดอายุหมา หรือว่าจะเพิ่มอายุหมาแมวของเรา ก็ยังไม่ใช่สิ่งที่เราตามหาอยู่ดี แต่ระหว่างนี้น้องๆ ก็อื้อออกมา 2 ก้อนเนาะ ได้อีก 2 เหรียญ ไปกันต่อค่ะ ยาวๆ มันดีตรงที่น้องๆ เนี่ยหาของมาให้ด้วย เลยมีเงินเพิ่มเติมเข้ามา มาเลเวล 7 แล้วค่ะ มาพร้อมกับอาการป่วยของ mheemeesim เลย เราขอเช็คก่อนนะว่าในเลเวล 7 เนี่ยเราจะทำ treat อะไรได้ ในที่สุดสิ่งนี้ที่เรารอคอยค่ะ Poop Randomizer หรือการสุ่มอึน้องหมาเราสามารถ craft ได้แล้วแต่ก่อน craft ขอซื้อยาให้ mheemeesim เขากินก่อนนะคะ ฉันต้องอาบน้ำหมาอีกกี่รอบวะเนี่ย การอาบน้ำหมาหนึ่งตัวก็คือยาวนานมากอะคุณผู้ชม ว้ายหมายืด <laughs> น้องขออาหารแบบนั้นเหรอลูกมาเติมอาหารให้หมา แล้วเรา craft เสร็จแล้วเหรอโอ้เรา craft เร็วมากเลยนะ งั้นเรา craft มาเยอะๆเลยค่ะ มีไซมีไซเอาอันนี้ไปกินลูก poop randomizer นะลูก มีไซนะ1ตัวแล้วนะ แล้วก็ dog dog อยู่ไหนลูก dog ก็มากินลูกมา แม่ให้อาหารลูก แล้วเดี๋ยวหนูไปอื้อมาเป็นทองคำให้แม่นะลูกนะ ระหว่างนี้เราจะมาอาบน้ำให้น้องเป็ดของเรานะคะ ดักกี้มาอาบน้ำลูกตัวหนูเน่าไม่ไหว ขั้นตอนต่อไปเราจะต้องจับตาดูเจ้ามะหมา2ตัวนี้ให้ดี ถ้าน้องเขาปวดอึๆเมื่อไหร่ เราจะต้องไปบอกเขาให้ไปอึทันทีเลยนะคะ และแล้วน้อง dog ของเราก็อึออกมาก้อนแรกได้อึทองคำเป็นไปได้ยังไงอะไม่ใช่ทองคำแบบที่เราต้องการตามหาจริง ๆ แต่เป็นทองคำปลอมเหรอขายได้50เหรียญเอง50เหรียญก็เยอะนะสำหรับหมาก้อนนึงอะสำหรับหมาก้อนอะไรสำหรับอึหมาก้อนนึงต่อไปแล้วก็เจ้าหมีไซเดี๋ยวจะจับตาดูไว้ให้ดี ระหว่างนี้คุณ mheemeesim มาทำ treat ต่อเลยค่ะ Poop Randomizer เราจะทำให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาขึ้นมาว่าน้อง dog ของเราเนี่ยป่วยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เรามี wellness treat เดี๋ยวเราจะให้ mheemeesim เอา wellness treat มาให้น้อง ต่อไปเราจะเอา poop randomizer นะคะ ไปให้เจ้าดักกี้กิน เราจะได้ดูว่าตัวไหนเนี่ยจะออกอื้อทองคำให้เราตัวแรก ระหว่างนี้ mheemeesim ไปอาบน้ำก่อน น้องอื้อออกมาแล้วคุณผู้ชม อันแรกเอายังไม่อื้อเหรอ ฉี่เหรอ เหมือนหมาเขาจะต้องมีฉี่รอบหนึ่งแล้วเขาค่อยอื้อออกมาหรือเปล่านะทำไมน้องเขาอื้อออกมารอบเดียวเองอะทั้งที่เขาก็กินยาไปแล้วไม่เห็นอื้อออกมาเลยอะแล้วถ้าเกิดว่าเราขอให้เขาไปอึอึเลย จะได้ไหมนะ ดักกี้ลองไปอึออกมาให้แม่หน่อยสิลูกแม่อยากรู้ว่าจะได้เป็นอะไรอะระหว่างนี้แม่จะไป craft ต่อ อุ้ยเราขอให้น้องเขาอึอึได้เลยเหรอ เอาฉี่เฉยๆเหรอลูก อึหน่อย เอออึให้แม่หน่อยลูก นั่นแหละ นั่นแหละ เอาอึธรรมดา เฉย ได้1เหรียญเฉย dog ลูก หนูทำไมสกปรกอีกแล้วอะลูกอามีใส่ความหวังอยู่ที่เธอแล้วนะ กินนี่นะลูกนะ กินนี่แล้วอื้อออกมาเป็นอึทองคำให้แม่หน่อยนะลูก ไหนดูสิ น้องกินเข้าไปแล้ว แล้วน้องเขาก็ทำท่าแปลกๆทำท่าแปลกๆ ถ้าเราสั่งเขาไปอึเลยจะออกปะคุณผู้ชมขอลองหน่อยนะ อยากรู้อ่ะ ไหนลองอึออกมาให้แม่ดูสิว่าจะออกมาเป็นอะไร ไหนดูดิจะได้อึอะไร เอ้าอึธรรมดา เพราะอะไรอ่ะ หรือว่าเรารีบเกินไป หรือต้องรอน้องๆเขาปวดอึเอง เอาไปอึนอกล็อตด้วยเก็บไม่ได้ด้วย เราลองเอา poop randomizer มาให้เจ้า dog อีกทีหนึ่งไหมเผื่อว่าคราวนี้จะได้เป็นอึทองคำเพราะว่ารอบแรกน้องออกมาเป็นสีเหลืองแล้วอะมามามาลูกมา มากินอันนี้นะ เดี๋ยวแม่ให้นะลูกนะ เออมีไส้วิ่งติดเหรอลูก มีไส้มากินด้วยคนละอันลูก เอาดักกี้เจ้าเป็ดน้อยของแม่ เดี๋ยวแม่อาบน้ำให้นะลูกนะสามตัวนี้วุ่นวายมากคุณผู้ชมถ้าจะเล่นเล่นทีละตัวพอนะคะ <laughs> เจ้า dog เริ่มปวดอึๆแล้วค่ะ อ้าวฉี่เหรอลูก ไม่อึเหรอลูก อึให้แม่ก้อนหนึ่งสิ แม่อยากได้อึอึทองคำมาหนู เจ้า dog อึออกมาแล้วเป็นอึธรรมดานะคะโหยลูก ขออึทองคำหน่อยได้ไหมล่ะลูก dog ถ้าหนูอึออกมาแล้วหนูมากินอันใหม่เลยลูกมา คือเด็กๆ ไม่อึเลยค่ะคุณผู้ชม เด็กๆฉี่อย่างเดียวเลยอะซึ่งไม่เข้าใจว่าทำไมอะเมื่อกี้แบบว่าตัวแรกยังอึได้สีทองเลยอะแล้วทำไมเราถึง craft ไม่ได้แล้วอะ poop randomizer mheemeesim แก bug หรออะเรา re เกมใหม่นะคะ สักรอบหนึ่งดูสิว่าเขา bug หรือเปล่าทำไมเขาทำไม่ได้อะอ๋อ อ๋อรู้แล้วค่ะ คือที่ craft ไม่ได้เนี่ย คิดว่าอาจจะเพราะว่าไม่มีตังค์นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเปิดขนนกอะไรก็ตามที่น้องๆเนี่ยเขาเข้าไปคุยหามาให้เราเนาะแล้วเราจะลองมาดูซิว่าเรา craft ได้หรือยังได้แล้วอ๋อจริง ๆ คือเราไม่มีตังค์ค่ะ <laughs> รีเกมทำเพื่อ หรือตอนนี้เราคิดว่าเราจะลองเปลี่ยนใหม่มา เราจะลองเปลี่ยนกระบวนการใหม่นิดนึงนะ เพราะว่าเราให้น้องอ่ะกินใช่ปะแต่น้องอ่ะเขาไม่อื้อออกมาแล้วอ่ะ เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะรอดูก่อนว่าน้องปวดฉี่หรือยัง ถ้าน้องปวดฉี่เราค่อยป้อนเขานี่ อย่างตัวนั้นนะคะ ที่กำลังปวดฉี่เราจะ give wet treat แล้วก็ให้ poop randomizer เลยณบัดนี้อย่าพึ่งลูก เนี่ยแล้วหนูก็ฉี่ไม่รอแม่เลย หนูทำเป็นแล้วใช่ไหมอ่ะ อ่ะ ถ้าสมมติว่าให้กินเข้าไปแล้วเรา ask to go potty เลย เขาจะอึออกมาปะลองดูดิ เขาฉี่ว่ะคุณผู้ชม เขาไม่อึอ่ะ เขาฉี่อ่ะ นี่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 เจ้ามีใส่ก็ปวดฉี่โอยน้อง น้องไม่รอเลยอ่ะ น้องฉี่กันหมดเลยอ่ะ แล้วน้องไม่คิดจะปวดอึอีกแล้วเหรอลูก และนี่ก็คือ 7 วันกับ mheemeesim ที่ยังไม่ได้อึทองคำเลย ไหนขอลองดูซิว่าถ้าเราให้ poop randomizer อีกทีหนึ่งนะ มาดักกี้ลูกไม่เห่าลูกมา แม่ให้ poop randomizer นะลูกนะ หนูไม่ได้อึมานานแล้ว กินอันนี้เข้าไป นั่นแหละ กินเข้าไปนะลูก แล้วลองดูซิว่าหนูไปอึให้แม่หน่อย ได้ไหมลูก ไปอึให้แม่หน่อยนะ แม่จะไปฉี่รอ น้องฉี่ออกมา แต่น้องไม่อึอะทุกคนทำไมอะน้องอึอีกทีหนึ่งได้ไหม เดินออกมาอึไหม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 อุ้ยน้องอึออกมาค่ะคุณผู้ชม ตัวนี้อึว้ายได้อึ rainbow ดูสิว่าอึ rainbow จะขายได้ 12 เหรียญโอ้โห มันอาจจะต้องสุ่มอะเนอะคุณผู้ชม ชื่อมันก็บอกแล้วว่า poop randomizer มาเจ้า dog ลูกมากินอันนี้เลย poop randomizer หนูคือความหวังหมู่บ้านมาก เพราะว่าก้อนแรกหนูสีทองอะลำไส้หนูอาจจะมีเศษทองฝังอยู่ ไปแล้วไป ask to go potty นะคะ ให้น้องเนี่ยลองไปอื้อออกมาลูกดูสิว่าจะเป็นยังไง ลองไปอึออกมาให้แม่หน่อยลูกไปไปไปน้องอาจจะต้องฉี่ก่อนแล้วค่อยอึปะเนี่ยเขาจะฉี่ใช่ไหมและแอนิเมชันของเขาก็จะเดินออกมาอึอุ้ยอึค่ะคุณผู้ชมอึอึเป็นอึธรรมดา มีใส่ลูกอย่าเพิ่งวิ่ง หนูคึกอะไรเนี่ย มานี่มากิน poop randomizer ก่อนแม่จะเอาอันนี้ให้หนูกินนะ ช่วยกันทำมาหากินสักทีหนูไปไหนเนี่ยลูก นั่นแหละกินเข้าไปนะลูกนะ แล้วเดี๋ยวหนูไปอึออกมาลูกนั่นแหละอะน้องฉี่นะคะ แล้วน้องก็เดินมาอึดูสิว่าจะได้สี rainbow ค่ะ ได้ 12 เหรียญยังขาดทุนอยู่ <gasps> น้องอึออกมาอีกก้อนหนึ่งเฮ้ย อันนี้กำไรนะ ถ้าลงทุน 15 เหรียญแล้วได้ 12 เหรียญ2 ครั้งก็แปลว่าได้ 24 ก็กำไรนะคุณผู้ชมแต่ก็คือกำไรน้อยมาก แล้วก็มาเล่น paddles อีก อุ้ย แล้วใครมาอึ rainbow อีกอันนึงอะไม่รู้ตัวไหนดูไม่ทันเลย ดักกี้หรือเปล่าลูกอะดักกี้เดี๋ยวแม่จะเล่นกับหนูนะ แม่เล่นกับหนูแล้วแม่ขออะไรรู้ไหมขออึทองคำนะลูกนะ เราจะทำสิ่งนี้วนไปค่ะ จนกว่าเราจะได้อึทองคำมีใจอึออกมาอีกแล้ว ได้อึทองคำจริงปะหุย2อันเหรอ2อันหรืออันเดียวอันเดียวเหรอ25เหรียญทำไมอึทองคำมันราคาไม่เท่ากันล่ะคะเนี่ยไหนมีใจแม่ขอลองอีกทีนะลูกความหวังหมู่บ้านอาจจะอยู่ที่หนูหนูลองกินอีกทีนะครับกินเข้าไปเลยนะครับเพราะว่าแม่คิดว่าเราต้อง renovate บ้านของเราได้แล้วอะลูกหนูควรจะต้องหาเงินให้แม่บ้างได้แล้วไหนหนูลองไปอึออกมาสิลูกมีไม่บ่นบอกน้องให้ไปอึนั่นแหละไปอึโอ้ยแล้วนั่นก็คือไปสู้กับกระรอกไม่หยุดเลยเพิ่งจะอาบน้ำไปเองอ้าวรอบนี้หนูฉี่อย่างเดียวหนูไม่อึให้แม่หน่อยเหรอลูกด็อกแม่เพิ่งอาบน้ำให้หนู <laughs> ไอ้พวกมันนี้เราจะขายทิ้งแล้วนะหมาเราเน่าไม่ไหวอะทุกคนอุ้ยมีอึ rainbow ออกมาของน้องคนไหนก็ไม่รู้อะเราจะขายอึ rainbow นะคะแล้วก็พวกขนนกกับของขวัญที่น้องๆเขาไปหามาให้เราได้เนี่ยได้เงินอีก975ก็คือยังไม่ได้เงินจากอึจริงๆเพราะตอนนี้ขาดทุนอยู่แต่เงินก้อนนี้เราอยากจะมาขยายบ้านเขาต้องการที่นอนที่มันใหญ่ขึ้นก็เท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวจะซื้อให้น้องก่อนเหลือเงินอยู่ 1,036 เราคิดว่าเราคงต้องทำสิ่งนี้นะคะด้วยการที่ซื้อโถส้วมแล้วก็ที่อาบน้ำให้กับ mheemeesim ทีนี้ด้านหลังตรงนี้เราอาจจะกั้นเป็นห้องแบบนี้ค่ะแล้วก็เอาที่อาบน้ำมาแปะเพราะว่าถ้าอาบน้ำในอ่างกับหมาไปด้วยเนี่ยชาตินี้กว่าจะอาบเสร็จก็คือไม่เสร็จสักทีอ่างน้ำหมาเราจะขายทิ้งไปเนาะลองลงทุนอ่างน้ำหมาที่สูงขึ้นมาราคาที่สูงขึ้นมาอยากรู้ว่าจะอาบเร็วขึ้นหรือเปล่าตอนนี้เหลือเงินอยู่175เราได้อะไรคะเนี่ยเราได้ของขายจากการปลดล็อก skill การรักษามะหมามะแมวอุ๊ยแล้วน่ารักด้วยนะไม่ใช่ไม่น่ารักขอเก็บไว้ละกันแล้วก็175เหรียญเนี่ยเรายังไม่สามารถทาสีพื้นอะไรได้ทั้งนั้นเพราะว่าเราต้องการทุนในการ craft เดี๋ยวสิ่งที่เราจะเอาออกก็คือพุ่มนี้เพราะว่าหมาเราเนี่ยคือได้เงินอ่ะมันดีไหมดีแต่ทีเนี้ยถ้าต้องอาบน้ำหมาด้วยอ่ะไม่ไหวค่ะมาลูกมาอาบน้ำนะด็อกหนูไม่ต้องไปสู้กับกระรอกอะไรที่ไหนแล้วนะเพราะหนูตัวเน่าไม่ไหวจริงๆไม่ยอมอาบน้ำแล้วด้วยหนึ่งหนีออกมาโอ้ยลูก Dog is running away หนีไป <laughs> ฉันจะอาบน้ำให้แกก็วิ่งหนีฉันไปเลยมีมีเป็นคนหัวร้อนไหม <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้เป็นคนหัวร้อนบ้าถ้าหมาเราหายเราจะต้องมาที่มือถือมาที่โซเชียลแล้วลงมา post alert about missing pet นะคะจะให้อัพลงโซเชียลว่าหมาฉันหายใครเจอช่วยหาคืนมาให้ฉันทีตอนนี้ mheemeesim แก happy ดีดาสุดๆเลยใช่ไหมไปทำ poop randomizer ต่อ <gasps> เดี๋ยวนะน้องอึออกมาเองเลยอันนี้ได้25เหรียญยังไม่ได้ให้น้องเลยนะมีไซทำไมหนูไปอึมาเป็นอึได้ล่ะไปอึมาเป็นอึไปอึมาเป็นทองได้กินอีกทีไหมลูกไหนหนูลองกินอีกทีสิลูกมีไซในลำไส้หนูมีทองอยู่จริงๆใช่ไหมนั่นแหละลูกกินเข้าไปอุ้ยเจ้าดักกี้ของเราก็อึออกมาเป็น rainbow ค่ะคุณผู้ชมขายได้อีก12เหรียญเอ้าหมีมีแกนอนใส่หมาอย่างนี้เลยเหรอเอ้าหมาก็นอนมีมีก็นอนกันไปก่อนไปขายอึของน้องนะคะได้เพิ่มมาอีก62เหรียญว้า เจ้าด็อกกลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชม กลับมาอย่างหิวเลยมานี่มา เดี๋ยวแม่อาบน้ำให้นะลูกหนูหนีไปไหนมาเนี่ยอ่ะมีใส่ติดการดีดอยู่นะคะเรายังทำอะไรเขาไม่ได้ทั้งนั้น มาลูกมาแม่อาบน้ำให้ก่อนนะลูกเจ้าด็อกน้อยด็อกไหนๆกลับมาหนูกินอันนี้ลูกที่จะทำให้อึหนูกลายเป็นอึทองคำดูสิว่าหนูจะอึออกมาทองคำไหมในส่วนของมีไซมากินยาลูกแม่จะให้ยาหนูกินตื่นเต้นอ่ะอุ๊ยทำไมได้อึธรรมดาลูกขออีกก้อนหนึ่งได้ไหมได้ไหมไม่ได้หรืออึธรรมดาก็เอา1เหรียญตอนนี้ก็เอานะคะมีไซทำไมหนูอึออกมาเป็นอึธรรมดาล่ะแล้วเมื่อไหร่เราจะรวยกันคะเนี่ยคือคุณผู้ชมคะตอนนี้เรา craft treat แล้วก็ให้น้องกินนะคะจนเงินเราเหลือ0เหรียญอีกแล้วแล้วก็สิ่งที่เราได้ก็คืออึ3ก้อนละค่ะแค่3เหรียญเราก็ยังไม่หยุดนะคะเราจะให้น้องๆกินไปเรื่อยๆแล้วก็คงต้องรอโชคลาภนะคะว่าน้องจะอึออกมาเป็นทองให้เราสักทีนึงแต่ระหว่างเนี้ยเราจะไม่มีอะไรต่อยอดชีวิตเลยแปลว่าmheemeesimแกจะต้องออกมาวิ่งขุดอีกแล้วเหรอเนี่ยได้ time capsule แล้วก็ได้พวกฟอสซิลอะไรพวกเนี้ยตอนนี้คิดว่าอาจจะต้องพาซิมกลับบ้านมาค่ะคุณผู้ชมลงทุนกันก่อนไม่รวยไม่จบคลิปวันนี้ดูซิว่ามันจะยากแค่ไหนกันเชียวกับอีแค่หมาอึออกมาเป็นทองคำเนี่ยตอนนี้เงินหมดอีกแล้วค่ะให้น้องๆจนเงินหมดอาจจะเติมอาหารให้น้องได้แค่ที่เดียวเท่านั้นเบสยังโทรมาตอนเราเงินหมดอ่ะเราจะเอาที่ไหนไปให้เธอวะดีนะที่บ้านเราอยู่ติดทะเลค่ะมาขุดแล้วก็มาตกปลาค่ะเลี้ยงชีพไปวันๆโอ้ตัดภาพมาที่บ้านที่ไรก็คือเฟะไม่ไหวคุณผู้ชมด็อกหนูก็เริ่มตัวเน่าแล้วนะลูกแต่กินอันนี้แล้วดูสิว่าหนูจะอึออกมาเป็นทองให้แม่ได้ไหมแม่อยากได้เป็นทองแท่งแม่ไม่อยากได้เป็นก้อนอึที่สีทองแม่อยากได้ทองที่เป็นแท่งลูกได้ไหมได้ไหมอึออกมาทองอึทองแม่อยากได้ทองแท่งลูกอึทองอีกหรือเปล่าลูกอึทองอุ้ยน้องอึทอง2รอบแล้วอะแล้วถ้าสมมติว่าอึทอง2รอบใช่ปะแล้วเราขอให้น้องอะไปอึอีกทีอะเราจะได้อึทองอีกปะเหมือนสแปมอึทองอะไหนลองดูซิว่าจะได้ไหมน้องจะอึออกมาหรือเปล่าน้องเหมือนบอกน้องบอกว่าอึไม่ออกอะแม่ขออีกทีได้ไหมลูกแม่ก็แค่อยากเห็นหนูอึออกมาเป็นทองคำแท่งอะลูกพี่ๆที่เขาดูอยู่เขาก็อยากเห็นกันนะลูกนะแม่เชื่ออย่างนั้นนะอะเติมอาหารให้น้องดูซิว่าน้องจะอึออกมาเป็นทองอีกไหมอันนี้คืออุ้ยได้จริงเหรอแสดงว่าที่น้องเหมือนแบบว่าจะต้องไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าน้องเขายังปวดอึหรือว่าติดสถานะค่าอึทองอยู่หรือเปล่าไหนลองดูซิว่าถ้าเราไปขออีกทีนึงน้องอึเป็นทองคำได้ไหมลูกลองดูซิว่าจะอึออกไหมไหนลองดูซิลูกระหว่างนี้เราก็จะตามเก็บอึน้องนะคะเราจะคอยตอมละหนึ่งเป็นแมงวันละหนึ่งคอยตามติดน้องว่าหนูจ๋าลูกหนูลองอึออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยสิมีทองคำแท่งติดอยู่ในท้องหนูหรือเปล่าในรูปโปรไฟล์ด้านล่างเนี่ยน้องด็อกของเราเขายัง uncomfortable อยู่นะคะอาจจะเพราะว่ากินไอ้ poop randomizer ไปซึ่งเรามีความหวังมากเลยนะถ้ามันติดสีทองแล้วอ่ะมันควรจะต้องอึออกมาเป็นสีทองดูสิว่ารอบนี้อึออกมาเป็นทองค่ะอย่างนี้ เราสแปมการอึของน้องให้เป็นอึทองคำได้เรื่อยๆเลยเหรอเนี่ยเราไม่รู้ระบบเกมไงว่าระบบเกมมันเป็นอย่างไรอึธรรมดาอึทองเก็บหมดนะคะ poop randomizer ต่อสิเหลืออีก2ตัวที่จะต้องให้ติดสถานะอึทองถ้า mheemeesim เข้าใจไม่ผิดนะคะแปลว่าน้องกินแล้วน้องต้อง uncomfortable อาจจะต้องเป็นเนี่ยหนูเลิกวิ่งก่อนลูกมันกดไม่ทันลูกอะมางั้นดักกี้มากินอันนี้เพื่อดักกี้จะติดสถานะอึทองคำบ้างเนี่ยเขาติดเขียวอย่างเงี้ยแสดงว่ามันอาจจะยังไม่ติดสถานะอะไรนี่อาจจะเป็นระบบเกมหรือเปล่าไม่รู้อะไปทำต่อค่ะคุณ mheemee อย่าหยุดเราขอขายอึเซตนี้ออกไปก่อนนะทอง2ก้อนแล้วก็ธรรมดา2ก้อนได้อีก102เหรียญแล้วก็เอา poop randomizer ให้เจ้าดักกี้กินอีกทีนึงจนกว่าเจ้าดักกี้มันจะติดสถานะสีส้มๆนะคะเหมือนหมามันไม่สบายตัวอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ติดเราก็จะไป craft ต่อเรื่อยๆเลยค่ะเนี่ยอย่างน้อง dog ของเราอ่ะหัวเขาส้มเพราะว่าเขาไม่สบายตัวใช่ปะลองดูนะถ้าสมมติรอบนี้เราให้น้องเขาไปอึแล้วถ้าเขาอึมาเป็นทองจริงๆอ่ะแสดงว่ามันน่าจะติดค่าสถานะอึทองคำอยู่กับตัวน้องจริงด้วยว่ะคุณผู้ชมอาจจะต้องเล่นเป็นแบบนี้งั้นมีใส่ไปกิน poop randomizer ต่อลูกหนูจะเดินไปไหนลูกเราก็กลัวจับภาพไม่ทันว่าตอนน้องออกมาเป็นทองคำแท่งเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ทันเอานะฮะแปลว่าเรา craft ต่อเลยค่ะจนกว่าสัตว์เลี้ยงของเราจะติดค่าอึทองมีใส่ลูกหนูลองกินเข้าไปลูกเผื่อหนูจะได้อะตัวนั้นอึออกมาเป็นอึทองอุ๊ยจริงด้วยอะแปลว่าน้องเขาไม่สบายไม่ใช่ไม่สบายอะไรนะคะน้องเขาติดสถานะอึทองคำโอ้ยลูกสกปรกหมดแล้วอ่ะหนูเล่นให้เต็มที่เลยเดี๋ยวแม่จะไปทำ poop randomizer มาให้ ไม่ต้องทำอะไรอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยคุณผู้ชมเห็นปะ ในที่สุดเฮ้ยคุณผู้ชมในที่สุดก็ได้ทองคำอุ้ยคุณผู้ชมรู้ป่าวว่าทอมากทอมากๆจริงๆถ้าอันนี้ชิ้นเดียวได้ 6,000 กับอีก6เหรียญเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเรารวยกันแล้วค่ะเราปิดจบซีรีส์นี้ได้แล้วค่ะเราจะขายอึ3ก้อน150และอึอีกก้อนหนึ่ง 6,000 กว่าได้มาทั้งหมด 6,156 เหรียญปิดจบโอ้โหอัดมันนานมากแต่ถ้าเราไม่ได้อัดนานอย่างเงี้ยเราจะไม่รู้เลยนะว่าอ๋อจริงๆแล้วระบบเกมมันเป็นยังไงแปลว่าที่มะหมาของเราอ่ะหัวเขาเป็นสีส้มๆอ่ะเขาไม่ได้ป่วยหรือเขาไม่ได้เป็นอะไรเลยนะคะเขาแค่ติดสถานะอยู่ค่ะว่าอึน้องอาจจะเป็นเรนโบว์หรือว่าอาจจะเป็นทองคำและพอเราตกแต่งบ้านเสร็จนะคะหน้าตาออกมาน่ารักประมาณนี้เลยมีไปดูดฝุ่นก่อนเร็วเพราะว่าบ้านสกปรกมากไม่รู้ฝุ่นมาตั้งแต่เมื่อไหร่เอ้าดูดไม่ได้หรอเพราะว่าพื้นที่ใช้สอยอาจจะน้อยเกินไปนะเดี๋ยวเราเก็บเก้าอี้อันนี้ก่อนแล้วดูดฝุ่นดูซิว่าบ้านลงจบเราจะเป็นยังไงระหว่างที่เราดูดฝุ่นแบบว่ายกใหญ่ของบ้านเรานะคะเราก็สั่งให้เจ้าด็อกเนี่ยมาอึออกมาอีกเผื่อว่าจะได้ทองอีกสักแท่งหนึ่งแต่น้องก็อึออกมาแค่ก้อนเดียวคือมันต้องแบบว่าจับตาจ้องมองดีๆนะอันนี้คืออึก้อนที่1หลังจากที่ได้ทองใช่ปะอึก้อนที่2หลังจากที่ออกมาเป็นทองคำแท่งอึก้อนที่3ค่ะดูซิว่าจะมีทองปริ้นออกมาหรือเปล่านี่น้องจะอึอีกทีไหมไม่งั้น3ก้อนนี้เดี๋ยวเราขายทิ้งไปก่อนนะคะเพราะว่าเราไม่มีเหลือเงินแล้วคุณผู้ชมนึกเอามีเล่นจนเข้าสู่ฤดู fall วันที่1อะนึกเอาว่าเล่นมานานแค่ไหนแล้วแต่เราก็อยากรู้ไงว่ามันจะต้องอึกี่ก้อนถึงจะได้ทองคำแท่งอึก้อนที่4ค่ะตื่นเต้นมากจะมีทองปริ้นออกมาไหม มีไหมมีไหมลูก ไม่มีหรอ มีก้อนเดียวหรอ เอา น้องไม่เออแล้วค่ะ น้องวิ่งหนีพวกเราไปเลย ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชม อย่างน้อยๆ เราก็รู้แล้วนะว่า ถ้าเราให้น้องกิน poop randomizer แล้วน้องติดสถานะไม่สบายตัวแบบนี้ และถ้าเขาได้อึออกมาเป็นทองครั้งหนึ่งแล้ว มันจะมีโอกาสได้ทองคำแท่งดิฉันก็ลืมเอาโซฟามาลงที่เดิมด้วยนะคะ และทองคำแท่งที่มีโอกาสได้อันนั้นน่ะ มีมูลค่าถึง 6,000 เหรียญสำหรับหมีมีชี้ช่องรวยวันนี้ก็เอาใจคนรักน้องหมาค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราเล่นแต่กับแมวอะเนาะหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ใครพลาดเพาะพันธุ์น้องแมวขายไปเนี่ย กดคลิปซ้ายมือไปดูได้เลยค่ะ ใจเจ็บมากคลิปนั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย